สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อนำมารับประทานในช่วงกักตัว วันนี้ก็จะมาแนะนำผักสวนครัวแต่ละชนิดมาให้รู้จักกันอย่างเช่น ต้นพริก ถั่วเขียว ตะไคร้ ผักโขม กะเพรา ผักบุ้ง ขิงและข่าครับ
ไปดูวิธีการปลูกผักกันได้เลย 1. เลือกพื้นที่หรือขนาดให้เหมาะสม 2. เลือกตำแหน่งที่ปลูกผักให้เหมาะสม 3. การเตรียมดินและปุ๋ยในการปลูกผักสวนครัว 4. การรดน้ำผักสวนครัว รดน้ำวันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น โดยวันนี้เราขอแนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากได้พันธุ์พืชที่สามารถปลูกได้ง่าย ได้แก่ กะเพรา ตะไคร้ พริก ตำลึง และถั่วเขียว วันนี้เรายกตัวอย่างวิธีการปลูกผักมา1ชนิด ดังนี้ วิธีการปลูกถั่วเขียว นำเมล็ดถั่วเขียวใส่ลงไปในดินที่เราเตรียมไว้ และปลูกลงไปในกระถาง ตามด้วยรดน้ำให้ชุ่ม
วันนี้เราจะนำผักสวนครัวที่ปลูกไว้มา1ชนิด เพื่อที่จะนำมาทำเป็นเมนูอาหารแบบง่ายๆ เมนูที่เราจะนำเสนอก็คือถั่วเขียวต้มน้ำตาลใครก็ทำได้ งั้นมาดูกันได้เลยครับ
เป็นไงกันบ้างครับ วิธีการปลูกผักสวนครัวแบบง่ายๆ ประหยัดค่าใช้จ่ายปลอดภัยจากโควิดอีกด้วย และที่สำคัญขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะครับ